สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากสหรัฐอเมริกาได้ไฟเขียว ให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยสั้น ATACMS ที่มีระยะทางในรุ่นส่งออกราว สามร้อย กิโลเมตร ต่อดินแดนของรัสเซียได้ ยูเครนก็ใช้งานในการโจมตีคลังอาวุธ และสนามบินรอบๆชายแดนทันที ล่าสุดครับ ยูเครนเพิ่งทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธดังกล่าว ร่วมกับโดรนในเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ด้วยการโจมตีคลังอาวุธและค่ายทหารในฐานทัพอากาศ กลุ่มการบินที่ ห้า ของฐานทัพอากาศรักษาพระองค์ที่ หกเก้าห้าห้า เมืองทากาล็อก ในเขต Rostov ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน โดยฐานทัพอากาศดังกล่าวเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคนิคการบิน รัสเซียใช้เป็นสนามบินในภารกิจโจมตีทางใต้ของยูเครน รายงานระบุครับว่ายูเครนใช้ขีปนาวุธ ATACMS ติดหัวรบแบบคลัสเตอร์ถึง หก ลูก ร่วมกับโดรนกามิกาเซ่อีกหลายลำ โจมตีฐานทัพอากาศดังกล่าว จนเกิดไฟลุกไหม้เป็นวงกว้าง การระเบิดดังกล่าวทำให้เกิดไฟฟ้าและระบบทำความร้อนดับ เกิดไฟไหม้บริเวณโรงงานศูนย์ซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องบินรบ กระทรวงกลาโหมสหรัฐเผยว่าเศษสะเก็ดขีปนาวุธที่ตกได้สร้างความเสียหายเล็กน้อยแก่อาคารสองหลังในเขตเทคนิคของสถาบัน และยานพาหนะทางทหารสามคัน นอกจากนี้รถยนต์พลเรือนที่จอดอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็ได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดด้วย ด้านผู้ว่าการเมือง Rostov ยูริสลิวซา รายงานว่าเกิดระเบิดหลายครั้ง โดยผู้เห็นเหตุการณ์อ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกเปิดใช้งานระหว่างการโจมตี การระเบิดดังกล่าวซึ่งมีลักษณะรุนแรงทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมได้รับความเสียหาย โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ได้รับความเสียหาย ส่งผลให้รถยนต์อย่างน้อย สิบสี่ คันถูกทำลาย โดยสนามบินแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศแบบ เอ ห้าสิบ ที่รัสเซียเหลือประจำการเพียงไม่กี่ลำอีกด้วย ทางการรัสเซียแถลงครับว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวได้สองลูก โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศ Panzer เอส วัน ซึ่งนอกจากยูเครนจะใช้อาวุธจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ก่อนหน้านี้ในคืนของวันที่ ห้า ข้ามไปเช้ามืดของวันที่ หก ธันวาคม ยูเครนยังส่งโดรน Sea Baby ติดปืนกลหนักและจรวดไปแล่นป้วนเปี้ยนที่ช่องแคบเคิร์ช โดยโดรนของยูเครนหรือ ยู เอส วี ติดปืนกลหนักและจรวด สามารถยิงเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด จนต้องร่อนลงฉุกเฉิน การดักฟังวิทยุของรัสเซียบ่งชี้ว่ามีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บบนเฮลิคอปเตอร์ โดยเฮลิคอปเตอร์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และจำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมครั้งใหญ่ นอกจากนี้โดรนดังกล่าวยังโจมตีเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกอุปกรณ์ทางทหาร และอุปกรณ์สำหรับการซ่อมแซมสะพานไครเมียอีกด้วย นี่ถ้าโดรนของยูเครนติดขีปนาวุธพื้นสู่อากาศไปด้วย ป่านนี้คงมีรายงานการสอยซู สามสิบ เอส เอ็ม ของรัสเซียที่พยายามยิงปืนกลอากาศเข้าใส่โดรนดังกล่าวตามไปด้วย ซึ่งการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธดังกล่าว มันบ่งบอกครับว่า ยูเครนมีความสามารถที่จะใช้อาวุธโจมตีได้จากระยะไกลเช่นกัน และไม่มีวันที่จะยุติสงครามดังกล่าวง่ายๆ แม้ว่าทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปีหน้าก็ตามครับ โดยสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือใหม่ มูลค่า สองร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ด้านเทคนิคให้กับ F สิบหก ของยูเครน แพ็กเกจนี้ยังครอบคลุมถึงการปรับเปลี่ยนระบบเล็กน้อย การสนับสนุนการบำรุงรักษา การเข้าร่วมในโครงการปรับปรุงส่วนประกอบเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังรวมถึงชิ้นส่วนอะไหล่และซ่อมแซม วัสดุสิ้นเปลือง และอุปกรณ์เสริม บริการสนับสนุนการซ่อมแซม และการส่งคืน ซอฟต์แวร์อาวุธสำคัญ และระบบสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบอื่นๆได้แก่ การส่งมอบซอฟต์แวร์ทั้งแบบจัดประเภทและไม่จัดประเภท สิ่งพิมพ์และเอกสารที่เกี่ยวข้อง การฝึกอบรมบุคลากร อุปกรณ์การฝึกอบรม ข้อตกลงดังกล่าว ยังขยายไปถึงบริการสนับสนุนด้านวิศวกรรม เทคนิค และโลจิสติกส์ จากทั้งบุคลากรของรัฐบาลสหรัฐ และผู้รับเหมา รวมไปถึงองค์ประกอบของโปรแกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหากฟังดูผิวเผิน หลายท่านคงคิดว่าก็แค่อุปกรณ์ภาคพื้นของ F สิบหก แอดมินจะตื่นเต้นไปทำไม ซึ่งหากตีความดีๆนั่นก็คือ สหรัฐอเมริกาอนุญาตให้ผู้รับเหมา หรือทหารรับจ้างเข้าไปในยูเครนได้ โดยเฉพาะกับการอัปโหลดซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ติดตั้งบนตัวเครื่อง F สิบหก ของยูเครนอย่างเปิดเผย นั่นก็คือการมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกาในการกำหนดเป้าหมายในรัสเซีย เผลอๆอาจมีนักบินสหรัฐแอบเข้ามาลับๆกับโครงการดังกล่าวก็อาจเป็นไปได้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ